ก็อยู่ในของมันนี่
จาวตาลทอดค่ะ บ้านหนูเรียกกระโหนดทอด ขั้นตอนแรกเอาจาวตาลไปเชื่อมกับน้ำตาลโตนดแท้ค่ะ น้ำตาลครึ่งกิโล แล้วก็จาวตาล1 กิโล ถ้าชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกได้นะคะ เชื่อมจนกว่าจาวตาลจะแห้งไปด้วยกันค่ะ
ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้ว อีกประเพณีหนึ่งที่ชาวพุทธสืบสานกันมาเป็นเวลานาน หลังจากเทศกาลออกพรรษา นั่นก็คือประเพณีทอดกฐิน ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสมาเยือนเมืองเพชรเพื่อร่วมประเพณีนี้ ท่านจะสังเกตขนมพื้นบ้านที่มีอยู่เกือบทุกวัดในช่วงหน้าทอดกฐินของชาวเพชรบุรี นั่นก็คือ ขนมจาวตาลทอด แต่คนเพชรบุรีเรียกว่ากระโหนดทอด เป็นขนมที่มากับวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของชาวท้องถิ่นเพชรบุรีมาอย่างยาวนาน หลังจากที่เรานำแป้งข้าวเหนียวมาผสมกับหัวกะทิให้มีความข้นประมาณเป็นรอยตะกร้อที่ใช้คน เติมน้ำตาลโตนดลงไปเล็กน้อยให้มีรสชาติหวานนิดหน่อย หลังจากนั้นนำจาวตาลที่เชื่อมแล้วไปชุบแป้งดังกล่าวนำไปทอดในไฟกลาง อ้อที่ผมนำใบพลูลงไปทอดนั้นแม่บอกว่ากันน้ำมันมันเหม็นหืนซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยโบราณนะครับจากนั้นเราไปทอดกระโหนดกันครับ ชิมขนมหวานกันแล้วชอบช่วยไลค์ช่วยแชร์สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ